ร้อยสอง ผมตัดสินใจแล้วตกลงยอมแพ้เขาเลยไหมครับเพื่อท่านจะได้ฝึกถึงบ่ายไป ยอมไหม ยอมใช่ไหม ยอมไหมยอม จะยอมแพ้เขาเลยไหม ถ้ายอมจะได้ให้เขากลับก่อนแล้วเราอยู่ฝึกต่อ ถ้าไม่ยอมเดี๋ยวขอดูหน่อย ร้อยหนึ่งเชิญพักครับ
ร้อยสอง ร้อยสอง
เจ้า ขอดูเสร็จ
หน้าเดิน ผิดจังหวะ หน้า เดิน ดูหน้าต่ำระยะต่อหน้ากระดานด้วยชิดโล่เข้าไปนะครับชิดโล่เข้าไป